สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลนะครับฮานอยรวมนะครับ ของวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 เช่นเคยครับผมก็เป็นการปล่อยต่องวดของเลขนาคราช แต่ก่อนอื่นที่ไปดูตัวเลขผลสรุปกันนะครับผม เราก็มาดูคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอให้ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม ขอทุกท่านโชคดีครับผม รวย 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 รวยครับผม มาดูผลสรุปครับผม นะครับเลขนาคราชวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ มาดูครับผม มัดรวมหุ้นล็อกโลกนะครับผมคือข้างบนนี้นะครับที่บอกไว้นะครับ สามารถนำมาเช็คนะครับเพราะครอบคลุมไว้นะครับเป็นหุ้นตั้งแต่เช้ายันดึกนะครับผม ส่วนที่กำลังขีดอยู่นี้ตระกูลฮานอยนะครับตระกูลฮานอยทั้งหมด ฮานอยใดๆก็ตามนะครับผม มาดูครับผมตัวรูดหุ้นรอบโลกวางไว้ 2 3 4 นะครับผม 2 3 4 นะครับเข้า 2 ไป 1 2 3 นะครับ 4 ครั้งนะครับ 2 มา 4 ครั้งนะครับ 3 ครับผม 1 นะครับ 3 มัน 1 2 2 ครั้งครับผม นะครับ 4 ครับ 1 2 นะครับ 4 มา 2 ครั้งครับผมนะครับ เท่ากับ 8 ครั้งนะครับผมหุ้นรอบโลกนะครับตัวรูดนะครับมาทั้งหมด 8 ครั้งเฉพาะ ฮานอยนี้นะครับผม ส่วน นะครับผมฮานอยมัดรวมนะครับผม วางรูดไว้ 1 กับ 2 ครับผม 1 ก็เข้าไปทั้งหมด 1 2 นะครับ 2 ครั้งนะครับ 1 2 3นะครับผมเข้าไป3ครั้งนะครับ2ครับเข้าไปที่2จำนวน4ครั้งนะครับผม นะครับ เท่ากับเข้าไปทั้งหมด7ครั้งนะครับตัวรูด ใน5ฮานอยนี้นะ ทีนี้มาดูผลครับผมฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออก51437นะครับผม ก็เข้าไปที่14นะครับผม นะครับ ตัวเน้นที่เลขราชเน้นให้นะครับผมเข้า14หุ้นรอบโลกก็เข้าไปที่14ด้วยนะครับผมนะครับ ผม มาดูต่อครับผมกาชาดผลที่ออก2 3 9 2 4นะครับผม39ไปเข้าที่หุ้นรอบโลกตรงนี้นะครับผม นะครับ24ก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะของเลขราชด้วยนะครับผม24เข้าล่างนะครับผม แล้วก็ไปเข้าตัวเน้นตัวเจาะของหุ้นรอบโลกด้วยครับผมนะครับ24นะครับก็ดีใจด้วยครับผมสำหรับ FC ที่ นะครับผมนำตัวเน้นนะไปใช้งานนะครับผม พิเศษครับผมผลที่ออก62012ครับผม นะครับผมก็เข้าไปที่20นะครับ ตัวเน้นด้วยครับผมนะครับวันนี้ตัวเน้นเข้าไป3คู่เฉพาะฮานอยนะครับผม นะครับ เฉพาะฮานอยเข้าไป3คู่นะครับ นะครับ เข้า12นะครับผมล่างนะครับผม นะครับ เข้า20นะครับผม หุ้นรอบโลกด้วยนะครับผมเข้า21นะครับ12หุ้นรอบโลกด้วยนะครับผม นะครับ หุ้นรอบโลกก็เข้าตัวเน้นให้นะครับ24 20 09 3ครั้งเหมือนกันครับ09เข้าตรง VP บนนะครับ สรุปแล้วนะครับผม ฮานอยเข้าไปทั้งหมดนะครับผม4คู่เจาะนะครับผม4คู่เจาะนะครับ ส่วนหุ้นรอบโลกนั้นเข้าไปทั้งหมด6คู่เจาะนะครับตามที่เห็นนี่เลยนะครับผม นะครับก็ยังเดินดีอยู่นะครับ นะครับ คิดว่าวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็คงจะ นิ่งแล้วครับผมตัวเลขนะครับผมนะครับ ก็คงจะเดินดีนะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ก็มาดูครับผมวันที่3กุมภาพันธ์นะครับ3กุมภาพันธ์นั้นเลขราชปล่อยอะไรไว้ให้นะครับมาดูกันต่อเลยนะครับ เลข นาคราชนะครับผม3กพ68นะครับผม มัดรวมนะครับผม หุ้นรอบโลกนะครับ เลขนาคราชวางรูดไว้นะครับ012ครับผม012นะครับ คู่เจาะครับผม01ครับ02 03 04 05 12 13 14 15 2 24 23 25 34 35 45ครับ นะครับตรงนี้คือหุ้นรอบโลกนะครับผม ใช้งานได้ตั้งแต่เช้ายันดึกนะครับผม ทีนี้มาดูมัดรวมฮานอยครับผม มัดรวมฮานอยนะครับ ตระกูลฮานอยทั้งหมดที่กำลังจะเขียนนี้นะครับใช้ได้ในฮานอยทั้งหมดนะครับที่มีฮานอยอยู่นะครับ เลขราชวางรูดไว้นะครับผม3กับ4ครับ คู่เจาะก็มี2 3 2 4 2 1 2 0 2 9ครับ 3 4 3 1ครับผม30นะครับผม39 41 40ครับ49 10 19 09ครับผมนะครับ เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ BP นะครับผม ครับเดี๋ยวมาดูเลขรหัสเน้นให้นะครับผม นะครับ หุ้นรอบโลกเลขราชเน้นไปที่ 0204 ครับผม ครับผม นะครับ1415ครับผม นะครับ2535ครับผมนะครับ นี่คือหุ้นรอบโลกนะครับผม ส่วนมัดรวมฮานอยครับเน้นไปที่ 2120 3130ครับ นะครับผม4019ครับผมนะครับผม ก็ FC ก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมนะครับ ท้ายนี้นะครับผมเลขราชก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี รวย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 ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ